สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ป้านัทมาอัปเดต เมื่อวานไปหาหมอตามา คือ อาการที่ป้าเป็นก็คือ <coughs> เวลาเรามองเนี่ย มันจะเห็นเส้นสีดำๆ จะเป็นตาฝั่งซ้าย เป็นเส้นดำๆลอยไปลอยมา แล้ว หางตาด้านซ้าย จะมีแสงวาบออกมาเหมือนกับฟ้าแลบ หมอเขาดูแล้วว่าเกิดจาก โรค วุ้นตาเสื่อม วุ้นตาเสื่อม ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไง หมอบอกว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยที่เรา มีอายุมากขึ้น วุ้นตาก็คือของเหลวที่อยู่ในตาขาวนะ ของเหลวที่อยู่ในตาขาวที่เป็นเจลใสๆ เขาเรียกว่าวุ้นตา พอเราแก่ตัวลง มันก็จะเหลวลง ซึ่งป้าก็งงว่า คำว่าเหลวลงกับข้นขึ้นมันน่าจะเป็นคำเดียวกันนะ เขาก็บอกอีกแหละว่ามันเหลวลงมันข้นขึ้น มันอาจจะเป็นขุ่นขึ้นหรือเปล่า ป้าอาจจะแปลมาผิดหรือเปล่า แล้วก็มันหดตัวด้วย อันนี้เรียกว่าโรค ภาวะ วุ้น ตาเสื่อม แต่สำหรับตัวป้าเองเนี่ย หลบรถ มันเป็นโรควุ้นตาเสื่อม แล้วมันแถมมาด้วยการที่ วุ้น มันถลอกมัน ลอกออกมาจากจอตา มันถลอกแล้วหลุดลอกมาจากจอตา แล้วพอเวลา เขาเรียกอะไรอ่ะ มันหดหรือว่ามันรั้ง แล้วระหว่างวุ้นกับจอตาน่ะ มันรั้งเข้าหากัน มันหดตัว มันรั้งเข้าหากัน มันก็เลยทำให้มองเห็น แสงออกมา ไม่ใช่ข้างๆ หมอบอกว่าไม่อันตราย <coughs> หลบรถอีกคันก่อน สาเหตุของป้าที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเกิดขึ้น ได้ไวได้ง่าย เพราะว่า ตาป้าจะแห้งมาก น้ำตาจะไม่มีไหลออกมาเลยตาฝั่งซ้าย มันจะแห้งแบบ ต้องใช้น้ำตาเทียมหยอด แล้วเวลาเราหลับตาหรือว่าแบบว่ากระพริบ เปิดกระพริบปิดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มันจะเจ็บ มันต้องช่วยน้ำตาเทียม ช่วยหยอดตลอดแล้วก็ช่วยให้มันแบบ หล่อลื่นมากขึ้น แล้วหมอนัดป้าอีกทีหนึ่งก็คือรอ 1 เดือน ก็คือเดือน November ก็เดือนพฤศจิกายนเนาะหลังวันที่ 24 เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ป้า ว่าหมอเขาเช็คครั้งนั้นอะเจออะไรมั่ง แต่หมอบอกป้าแล้วว่าเขาจะเช็คดูว่า ไอ้เจลที่ว่าวุ้นเนี่ยที่มัน <coughs> ถลอกแล้วมันไปยึดติดกับขอบ ของป้าเนี่ยมันจะไปยึดติดกับขอบ เขาเรียกอะไรอะจอตา มันไปยึดติดตรงนั้นไว้ เขาจะเช็คดูว่ามันมีรูหรือเปล่า ถ้ามันมีรูก็คือว่าต้องทำเลเซอร์ ปิดรูตรงนั้น ต้องทำเลเซอร์ปิดรู ป้าต้องถามหมอต่อว่าถ้าเกิดว่าปิดรูไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ป้าจะมาอัปเดตอีกทีหลังวันที่ 24 พฤศจิกายน วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะเดินกลับบ้านแล้วเจอเห็ดจะลงไปดูซิว่าเห็ดอะไร เป็นร่องน้ำด้วย ถ่ายไปเดี๋ยวตกน้ำ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ